สวัสดีค่ะ เริ่มกันอีกแล้วนะคะ กับการทำขนมปังด้วยเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติ วันนี้ก็จะมานำเสนอขนมปังสูตรโฮลวีต 100% นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มใส่กล้วยลงไปนะคะ ครั้งนี้จะลองไม่ต้องหั่นดู เพราะกล้วยนี่คือสุกเต็มที่แล้ว แล้วก็จะรู้ว่าเครื่องเราทำได้ทุกอย่าง อันนี้คือเราใส่จริงๆแล้วเราใส่ช้าไปหน่อย เราก็อาจจะต้อง ใช้ไม้พายช่วยเครื่องนิดนึงนะคะ เพื่อให้กล้วยเข้าเนื้อกับแป้ง ชึบ นี่สักพัก โอเค นะคะ และอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นแป้งโฮลวีต 100% เหมือนกันนะคะ จะเป็นสูตรใส่งาขาวค่ะ อันนี้ก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงแรกเราก็จะสามารถใช้ไม้ช่วยคนได้นิดหน่อย นะคะ ไม้พายช่วยคนก็จะแนะนำเป็นไม้ไม่ก็ตัวซิลิโคนพลาสติกอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าจะไม่ไปทำลายสารเคลือบผิวของเครื่องอบขนมปัง นะคะ นี้ สูตรงาขาวนี้เดี๋ยวสักพักพอเครื่องร้อนนะคะ เราก็จะใส่งาดำเข้าไปด้วย เพื่อให้สีที่สวยงามนะคะ งาดำนี้ก็จะมีประโยชน์โดยคือมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอ ให้แก่ช้า <laughs> ส่วนกล้วยนี้ก็มีวิตามินและช่วยในการย่อยอาหารนะคะ นี่สังเกตว่ากล้วยจะเละแล้วก็รวมเป็นเนื้อเดียวกับแป้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาทดลองในการใส่ผงฟูลงไปในสูตรด้วยค่ะ อยากรู้ว่าเนื้อจะเป็นยังไงจะนิ่มขึ้นไหม ติดตามชมกันนะคะ